สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาพาทุกท่านมาชมเพชรบ้านนาที่ใหญ่ที่สุดประจำสวนของเรานะครับ ต้นนี้เป็นเพชรบ้านนานะครับที่ ปลูกในกระถาง 2 เมตรนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง 2 เมตรใหญ่มากนะครับการยกก็ลำบากนะครับเป็นไม้ที่มีอายุประมาณ 10 ปีนะครับต้นนี้มีอายุประมาณ 10 ปี ดูฐานราก สวยงามนะครับครบทุกทิศทางนะครับวางรากได้สวยมากต้นนี้ นะครับใหญ่อลังการนะครับ ใหญ่ระดับต้นๆของประเทศนะครับมีไม่กี่ ต้นนะครับที่มีลักษณะใหญ่ขนาดนี้นะครับหาดูได้ยากมากนะครับ เพราะไม่สามารถจะยกไปโชว์หรือว่า นำไปแสดงที่ไหนได้ง่ายๆนะครับการยก เป็นไปด้วยความลำบากนะครับขนาดรถ6ล้อ ยังรถกระบะนะครับเพราะว่าความกว้างของกระถางนะครับ มาดูผิวใกล้ๆกันนะครับเมื่อเขาโตเต็มที่นะครับอายุ10 ปีขึ้น ลักษณะผิวนะครับก็จะมีการแตกลายงานะ ลักษณะกิ่งก็จะมีการย่นนะฮะ เป็นคล้ายๆกับหนังช้างนะครับนี่คือเสน่ห์ของเพชรบ้านนานะครับ ตอนเล็กๆอาจจะดูไม่สวยงามนะครับอาจจะดูไม่สะดุดตาของ คน เล่นชวนชมมือใหม่นะครับแต่ว่าถ้าคนที่เล่นชวนชมมานานๆเขาจะรู้ว่า ความคลาสสิกความอลังการ นะครับก็คือ ไม้ตระกูลนี้นะครับตระกูลเพชรบ้านนานะครับยิ่งโตยิ่งสวย ยิ่งเลี้ยงนานยิ่งอลังการขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จึงเป็นที่ต้องการนะครับของบรรดานักสะสม นะครับ ไม้ขนาดนี้จะหายากมากนะฮะ เพราะจะอยู่ในบ้านนะไม่ค่อยนำออกมาโชว์กัน นะครับอีก ประมาณ 2-3 เดือนต้นนี้ก็จะต้องเปลี่ยนดินใหม่นะครับ ยังไม่รู้ว่าจะใส่กระถางใบเดิมได้หรือไม่นะครับหรืออาจจะต้อง ปรับกระถางเป็น2.20 เมตร นะฮะ ในการปลูกก็ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับใช้แรงงานคนไม่ได้ เห็นไหมครับ ลักษณะสวยงาม ถึงช่วงเวลาที่ออกดอกก็จะมีความสวยงาม เป็น สีชมพูเต็มต้นนะฮะ แต่วันนี้เราเอาช่วงที่มีใบมาให้ดูก่อนนะครับถ้าวันไหน มีการออกดอก นะครับก็จะนำมาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ